บรรดาท่านพุทธบริษัทที่ทำกันต้องข้าไป,ไปนั่งสมาธิในป่าในเขาในที่คับแคบในที่อะไรต่ออะไรบ้างเนี่ยในที่เล่นลับในที่สงดัดแต่ว่าเป็นท่านชาวบ้านทั้งหลายชาวบ้านระดับไหนก็ตามมีเวลาน้อยจะหาเวลาว่างไปทำอย่างนั้นไม่ได้ ถ้าอ่านตำราบแบบนั้นแล้วก็คิดว่าคนอย่างเราไม่มีโอกาสไปเรยเจริญพุทธานุสติกับเขาความจริงการตัดสังยุต์มีเฉพาะอนุสติเท่านั้นไม่มีกรรมฐานอื่นเจือปนอย่างนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐานนึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังขา,านุสติกรรมฐานนึกถึงศีลและกรรมบทสิบ เป็นศีลาอนุสติกรรมาทานรวมความมาทั้งหมดอยู่แค่อนุสติอนุสตินี่ท่านแปลว่าตามนึกถึงตามนึกถึงเท่านั้นถ้าไม่ได้บอกว่าต้องไปนั่งสมาธิวันละกีจจ่ชั่วโมงถ้ากำลังใจเราเข้มข้นจริงๆท่านจะมีเวลามากวิธีตามนึกถึงให้จิตเป็นให้จิตเป็นสมาธิ ในพุทธานุติกรมทานมีวิธีทำง่ายๆนั่นก็คือใช้การบูชาพระพุทธรูปถาวายอาหารเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจา้าแต่เรามองไม่เห็นองค์พระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่ไหนก็ใช้พระพุทธรูปที่บ้านนี่แหละถาวายท่านที่นั่น สำหรับของที่จะไหวพระพุทธรูปก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปหาของที่มีราคาแพงอาหารที่ท่านบริโภคทุกวันนะมีอะไรบ้างใช้เฉพาะอย่างนั้นเอากนนระแตพิว่าก่อนที่จะบริโภคข้าวตักว่าก่อนที่เราจะตักกินแกงกับน้ำพริกปลาผักต้มอะไรก็ตามไปย,ย่างเท่าที่มีอยู่ เอามาก่อนที่เราจะจิงของนั้นรวมความว่าเราไม่ถวายของเป็นเดงกับท่านแล้วก็ไปถวายข้างหน้าไปตั้งเวรกันหน้าถ้ามีทุกก็จุดทุกไม่มีทุกก็ไม่ตัองจุดกราบด้วยความเคารพนั่งมองพระพุทธรูปด้วยความเคารพจำภาพของตนไว้ตั้งใจว่านามโมสามจบ กล่าววาจาเป็นภาษาไทยก็ได้ว่าข้าพระพุทธเจ้าขอถวายข้าวระกับและน้ําแก่พระโอแต่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงครับตัวที่ข้าพระเจ้าเข้าถึงวัตถุภานในชาตินี้เอาแค่นี้ก็พอคำว่าการเข้าถึงวิตพุภานประการถวายข้าพระพุทธรูปจะถือว่าเกินพอดีไหมก็ไม่ใช่ มันเป็นความดีที่ค่อยๆทำาค่อยๆก้าวเข้าไปถ้าเราตั้งใจไว้เพื่อนิพานถ้าจะมีคำถามถามมาว่าหวังนิพานได้แน่นอนไหมก็ต้องตอบว่าหวังได้แน่ถ้าชาตินี้ไม่ได้ชาติหน้า,นานมันก็ได้กำลังใจประเภทนี้ถ้าเราไม่ตกนรกมันก็จากสวรรค์ไปพรมจากพรหม,มนิพานไม่มีอะไรหนะัก ถ้าถามว่าทําอย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมทานหรือก็ต้องตอบว่าใช่แล้วก็ตรงด้วยต้องง่ายด้วยพุทธานุสติเป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์ไม่ใช่ทุกลมไม่ใจเข้าออกมีจิตห่วงพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ากับพระพุทธรูปตัวนั้นนึกถึงพระพุทธรูปเมื่อไรก็ถึงพระพุทธเจ้าเหมือนนั้น ตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเราถวายท่านทุกวันจิตเราจะเริ่มเป็นห่วงท่าน <c oughs> <c oughs> ก่อนที่จะบริโภคอาหารและก่อนจะทำอาหารจิตก็จะคิดว่าวันนี้เราจะมีอะไรถวายพระพุทธรูปบางทีวันนี้ถวายแล้วไม่ทันจะถึงวันตรงนี้ก็นั่งคิดเดินไปบ้างทำงานบ้างก็อดคิดไม่ได้ว่ากอาหารอย่างนี้มีพวกนี้เราจะนำถวายพระพุทธรูป อย่างนี้เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงๆตรงๆด้วยเป็นพุทธานุสติกรมฐานถ้าถวายข้าวพระพุทธรูปแบบนี้จนชินถ้าวันไหนไม่มีโอกาสจะถวายท่านวันนั้นใจไม่สบายอย่างนี้ถือว่าจิตเป็นชาในพุทธานุสติกรมฐานรับรองว่าตายชาตินี้ไม่ลงนรกแน่ต่อไปทรมานุสติกรรมฐานท่านยังไง ทามานุสติกรรมาฐานทําได้หลายแบบแบบต้นก็นคือว่าถาวายข้าวถาวายข้าวพระรูปเป็นพุทธานุสติกรรมาฐานเวลากลางคืนหรือกลางวันในตอนเช้าตามเวลาที่ว่างตั้งใจบูชาพระเนี่ยบูชาพระคือสดมนเราเข้าไปถึงหน้าพระพุทธรูปเข้าไปแล้วเป็นพุทธานุสติกรรมาฐานแล้วต่อไปก็เป็นธรรมานุสติกรรมาฐาน ตั้งนโมสามจบด้วยความเคารพนโมนี่แปลว่าข้าพเจ้าขอนอน้อมคุณนวัศสการองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระสารพระองค์นั้นเป็นกล่าวคําสรรเสริญพระพุทธเจ้าแสดงความเคารพด้วยความจริงใจต่อมาบูชานึกอะไรได้บ้าง ถ้าวาดสวดมนต์จริงๆไม่ได้ก็วาดต่อไปเสกเล็กน้อยคือหนึ่งพุทธทางสรรนังกระฉามิในใจก็นึกว่าขาพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึงทำมังสรรนังกระฉามิขาพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึงสังขังสรรนังกระฉามิขาพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึง ถ้าว่าทั้งสามอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติด้วยธรรมานุสติด้วยสังขานุสติด้วยรพร้อมพร้อมไปหมดทั้งสามประการนี่ถ้า,าหากว่าถ้า,ถาสวดอิติปิโสได้ก็สวดอิติปิโสต่ออิติปิโสนี่เป็นการสรรเสริญคุณพระพุทธเจ้าค,คุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์โดยตรงถ้าสวดด้วยความเคารพช้าช้านึกในใจก็ได้ ถือว่าเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังคานุสติเปิดใจรวงความทางสามอนุสติได้คธธรบถ้วนบริบูรณ์ด้วยการที่เราบูชาพระก็ดีสวดมนต์ก็ดีถ้าวันไหนไม่ได้บูชาพระหรือไ,ไม่ได้สวดมนต์ตามที่ควรจะสวดได้ถ้าสวดไม่ได้จริงๆก็จะนึกในใจหรือว่าออกปากก็ได้ว่าพุทธังสนังคาฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธรรมังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่งสังขังสนังกระฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งถ้าถามว่าทําไมจํากัดพระอริยสงฆ์เพราะนักบวชจริงๆไว้ใจไม่ได้ที่ดีก็มีมากที่เร็วก็ไม่น้อยถ้าพระอริยะนี่ท่านไม่เร็ว ท่านมีกาก้าหวหาความดีกกอบโกยความดีให้มากขึ้นถือว่ามีความดีส่วนเดียวก็ได้ถ้า,าจิตใจนั้ท่านมีความห่วงในการสวดมนต์และบูชาพระถือว่ามีความมม่นคงคือมีฌานในศีลานุตในิในธรรมานุติกรรมฐานแล้วในเวลานี้มีแบบหนึ่งเขามีเทพปพระธรรมเทพที่มันทึกเสียงเกี่ยวกับธรรมะ จะเป็นพรรสุทธธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้ถ้าเราชอบใจเทพอันไหนธรรมะส่วนไหนที่เราหามาแล้วเราชอบหรือว่าสามารถบันทึกเสียงพระสวดมนต์ก็ได้เวลาที่ตัน,นอนไปแล้วก็เปิดเทปฟังฟังด้วยความเคารพว่าฟังแล้วจะจบหรือไม่จบจะหลับหลับก็ช่างเถอะหลับเมไลไยปล่อยไปอยาไปฝืนใจไปฝืนใจ ้าฟังยังไม่ทันจบหลับดีก็ฟังไปฟองไปจิตเริ่มเป็นสมาธิเทน้อยแตน้อยมาจิตรวมตัวทังชายก็หลับในขณะที่หลับกี่ชั่วโมงก็ตามกว่าจะตื่น่านถือว่าทรงชานนั่นอยู่ตลอดเวลาถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าท่านทรงชานในในในธรรมานุสติกรรมฐา,านแน่นอนก็ปฏิบัติไม่ยาก สำหรับพระสงฆ์วิธีปฏิบัติสงในสังขานุสติสังขานุสตินี้ให้เรานึกเึงพระสงฆ์มันก็ไม่แน่นอนนักเราอาจจะนึกได้แต่บางทีก็ลืมไปต้องสร้างความห่วงใยในพระสงฆ์ทำให้จิตเป็นห่วงเราเป็นคนห่วงพระสงฆ์แต่การห่วงนี้ต้องเสียทรัพย์ถินบ้างแต่ไม่ต้องมากนัก <c oughs> ถ้าหากว่ามีพระมาบิณฑบาตถึงบ้านท่านเออท่านมีเวลาที่จะใส่บาตรได้ด้วยก็ไม่แน่นอนนะักบางคนนมีเวลาน้อยเชา้าต้องรีบไปทำงานรอพระมาบิณฑบาตไม่ได้ยานี้ก็มีมากสมมติว่าถ้ามีเวลาจะใส่บาตรให้เกาตั้งใจใส่บาตรพระในตอนเชา้า อาหารที่ใส่จะมีกับข้าวหรือไม่มีกับก็ไม่สำคัญมีข้าวเฉยๆก็ใช้ได้จะใส่มากองค์นั้น้อยองค์ก็ใช้ได้ <c oughs> เป็นอะไรเรามีความรู้สึกคิดไว้ว่าเราจะใส่บาตรพระสงฆ์ไอ้จิตนี่มันก็เป็นห่วงวันนี้เรามีของใส่บาตรแล้วจิตก็คิดหวงว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรใส่บาตรบ้าง <c oughs> แล้วก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาถ้าแม่บ้านแลวพ่อครัวก็ต้องรีบหาอาหารให้ทันพระมาบิฑบาตรก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจคอยว่าพระมาแล้วหรือยังเมื่อใส่บาตรไปแล้วก็จะอดคิดไม่ได้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีอะไรใส่บาตรบ้างบางทีตอนกลางวันและตอนเย็นยังไม่ถึงวันพรุ่งนี้เนี่ย เตรียมตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะใส่บาตรใช้ข้าวอะไรใช้กับอะไรนี้เป็นตนจิตใจเราก็มีความกังวลในพระสงค์ว่าเราต้องใส่บาตรใต่ระสงค์อย่างนี้เป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจารคานุสติกรรมฐานเป็นฐานการบริจาคด้วยได้นอนันสงสามอย่างแต่สมมติว่าเวลาที่เราจะใส่บาตรไม่ทันธุระมันมากไปตอนเช้า ถ้าเราเป็นคนมีข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ภาชนะปีบหรือถังอะไรก็ได้มาตั้งไว้อย่างลูกที่ใกล้ที่บูชากลางคืนเวลาบูชาพระเสร็จก็ตักข้าวใส่ในถังหรือว่าในขันหรือว่าในถอะไรก็ตามหรือข้าวเปลือกหรือข้าวสารก็ตามมากก็ได้น้อยก็ได้ตามกําลังถ้ามีน้อยจริงๆวันละหนึ่งจอกลอยหรือวันละหนึ่งถ้วยชายก็ได้ <c oughs> ทุกครั้งที่จะใส่เพื่อเป็นการยิงสกระสุนนัดเดียวได้นกหลายตัวก็ว่าคาถาวิรัตโยพงนพปานไปด้วยหนึ่งจบหรยว่าคาถามหาราบที่เพิมแจกก็ได้จะดีมากคาถามหาลาบทั้งหมดลงคาถาวิรัตโยด้วยว่าหลายจบก็ได้ก่อนจะตักข้าวใส่ถัง เวลาสวดมนต์บูชาพระเสร็จสวดมนต์เสร็จมนต์ไม่ต้องสวดมากนะักก็บูชาตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าคกระถาบทนั้นและนึกถึงพระปเจพระพุทธเจ้าด้วยสักเก้าจบหรือห้าจบหรือสามจบหรือเจ็ดจบตามเวลาเวลาที่ตักข้าวมายาใส่ในถังก็ว่าที่หนึ่งจบอย่างนี้ทุกวัน ก็คิดแล้วว่าข้าวที่เราตักไว้นี้เราจะาวถวายถวายพระสงฆ์อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสังขานุสติแน่นอนแล้วก็เป็นจาครุสติคิดจะให้เป็นทางการบริจาคโดยเสร็จได้สามอย่าง <c oughs> สี่อย่างที่การมีมีลาบมีผลถ้าบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนไม่พอเรียกไม่ถนัดในการใส่ข้าวมันลำบาก ข้าวเนี่ยถ้าได้มากมากเรจึงมาถวายพระโดยการใส่ค่าลำบากใช้เงินเถอะก็ได้เหมือนกันก็คิดว่าเงินจํานวนนี้เราจะนําไปถวายพระสงฆ์เป็นค่าประตาหารค่าก่อสร้างอะไรก็ตามท่านเถิดท <c oughs> ่านจะใช้เป็นค่าประตาหารก็ได้ค <c oughs> ่ายารักษาโรคก,ก็ได้ค่าพ่อผลที่สบายถ้าไม่มีจะใช้เท่าก็ซื้อได้ ทำการก่อสร้างก็ได้ไปบารุงพระธรรมก็ได้ตามใจท่านลวเอาหมดทุกอย่างแล้วก็เอาเงินใส่กระป๋องลงไปถามว่าใส่เท่าไหร่ก็ต้องตามใจผู้ใส่ท่านมีมากท่านก็ใส่มากท่านมีน้อยท่านก็ใส่น้อยแต่การใส่อย่าให้ลาบ,บากตนเองใส่เงินอย่าถือว่าต้องมากต้องทุ่มเทเท่านั้นเท่านี้อย่าเอาอย่างนั้น เอากันล้วแค่เราห่วงพระสงฆ์ให้จิตใจในึกถึงพระสงฆ์ว่าเงินจำนวนนี้ทั้งหมดเราจะถวายพระสงฆ์แล้วก็ใส่ลงไปถ้ามันมีน้อยใส่หนึ่งสตังก็ได้สองสตังก็ได้ห้าสตังก็ได้หรือวันละสะลิงก็ได้วันละสองสลิงวันละบาทก็ได้เท่าไรก็ได้ยำนนที่ใส่นี่ไม่จำกัดเราใส่ไว้เฉพาะ เฉพาะที่เราเราจะไม่ได้ร้อนและก็เราตั้งใจถวายเป็นเป็นสมบัติของประสงค์เพื่อใช้กิจการต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นสังขารนุสติสิบนุสติด้วยเป็นจารานุสติด้วยเป็นทางการบริจาคด้วยได้สามอย่างข้อความสุขสวัสิทธิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีเดบันดาจพุธศาสนทธิกชนผู้รับฟังทุกท่านสงบดีหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วชอบ